สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านคลิปนี้ผมมาทำตามคำขอของน้องๆหลายๆคนนะที่ขอมาว่าขอรีวิว ID นิดหนึ่งครับวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิว ID ที่ผมเล่นให้ดูแล้วกันนะฮะ นี่ฮะมีทั้งรีวิว ID แล้วก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะฮะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถรับฟังประสบการณ์จากผู้เล่นเก่าๆอย่างผมได้เลยนะครับ นี่ฮะ ID ของผมนี่ฮะโค้ดที่เห็นเนี่ยเป็นลังนิดนะเดี๋ยวผมค่อยรีวิวให้ดูแล้วกันครับอย่างละเอียดแน่นอนครับ แล้วก็นักเตะครับดูครับหน้าตาประมาณนี้ครับเบนเซม่าโอ้โหแต่ละคนก็จอฟิลิป มีเยอะมากๆครับพวก featured player เนี่ยการ์ดสีม่วงเนี่ยผมมีเยอะมากๆนะ โอ้โหนักเตะผมเกือบเต็ม500แล้วแต่ว่าผมก็ขายไปมั่งอะไรไปมั่งนะ ขายทิ้งไปบ้างอะไรไปบ้างนี่ฮะนักเตะก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่ประมาณนี้เยอะเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ไอคอนครับไอคอนนี้มีประมาณสัก20 คน 20 ฝ่าคนนะแล้วก็ตำนานนะครับโอ้โหตำนานก็เยอะมากๆครับซ้ำมั่งอะไรมั่ง <laughs> เยอะเยอะฮะ ID นี้ที่ผมเล่นก็เป็นหลักเลยครับแล้วก็นักเตะ base player ก็พอมีบ้างครับ นี่ฮะก็เอาเป็นว่าหน้าตาประมาณนี้ครับแม่โค้ชคนนี้เดี๋ยวไว้รีวิวให้ดูครับส่วนโค้ชที่ผมมีเนี่ยก็มีเยอะมากๆนะทีแรกเนี่ยตอนนี้ผมขายไปเกือบหมดแล้ว นี่ฮะโค้ชคนนี้ก็เป็น1คนครับที่เป็นตัวหลักนะ นี่ฮะปีเตอร์ไซเลอร์ของเราครับแล้วก็ วันไหนอยากเล่นเกมดุดุโหดๆบุกมันๆนี่ก็ต้องคนนี้ครับ จอห์นคินเลิฟครับนี่ฮะโอ้โหบอกเลยแผนนี้บุกโคตรจะโหดโคตรจะเดือดโคตรจะมันนะครับนี่ฮะเป็นการรีวิว ID ผมนะ <laughs> ไม่รู้เขารีวิวกันยังไงแต่ว่าผมขอรีวิวแบบนี้แล้วกันครับแล้วก็นี่ฮะแผนหลักของผมเลยครับนี่ฮะ 4-3-1-2 เป็นแผนของโค้ชซีดานนะครับนักเตะหน้าตาประมาณนี้ครับที่เลือกใช้นะ ไม่จำเป็นต้องไอคอนนะเป็นนักเตะตำนานมั่งผสมกับนักเตะ featured player อะไรเงี้ยก็ถือว่าโหดมากๆแล้วครับ นี่สุดยอดมากๆครับอันนี้เป็นทีมที่ผมใช้ประจำฮะแล้วก็ส่วนต่อมาครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับในที่ว่าเราที่ผมมีนักเตะอะไรมั่งมี โค้ชกี่คนเนี่ยนักเตะ494คนครับโค้ช11คนนะฮะ <laughs> โอ้ยโค้ชเนี่ยผมพยายามขายออกไปครับแล้วก็พยายามหาแผนใหม่ๆมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับส่วนสเกลอะไรเนี่ยก็ ไม่ได้ขายไม่ได้เปิดอะไรมากมายนะบางทีก็ลืมเปิดครับเต็ม150แล้วเต็ม150อีก <laughs> ไม่ค่อยได้มาขายหรอกครับนี่ฮะก็พวก Special Trainer นี่ผมก็ยังมีเยอะอยู่ครับใช้ไม่หมดสักทีครับโอ้อัปเดตอัพเลเวลค่าพลังนักเตะไปเยอะมากๆก็ยังไม่หมดนะโอ้โหถือว่า ถ้าเกิดมีนักเตะเลเวลน้อยๆมานี่ผมอัพได้สบายครับส่วนสายเติมไหมผมนี่ เติมบ้างเล็กๆน้อยๆนะมีกิจกรรมมาผมก็เติมบ้างครับช่วงที่แบบทองไม่พอแต่อยากเปิดนักเตะก็เปิดเติมไปบ้างอะไรไปบ้างนิดๆหน่อยๆครับเอาแค่ไม่เดือดร้อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะก็พยายามครับพยายามเล่นให้เขาเรียกว่าให้มีความสุขอะอย่าไปเล่นเสียเงินเยอะเกินไปนะครับต่อมาฮะนี่ฮะผมจะบอกนิดหนึ่งครับว่าการที่เรา เนี่ยนักเตะที่หมดสัญญาแบบนี้สามารถต่อได้นะต่อนักเตะครับกดที่รูป ลูกศรที่มันหมุนๆ2อันนั่นน่ะเนี่ยกดที่รูปลูกศรหมุน2อันนะเนี่ยสามารถจะต่อ สัญญานักเตะได้แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือผมขายทิ้งนะผมไปดูใน <laughs> Facebook อะไรเงี้ยเขาบอกเอ้ยมันไม่สามารถจะทำได้คือเจอพวกเกรียนไงมันบอกให้ขายทิ้งผมก็ขายผมก็เอาไปทำอย่างอื่นเอาไปเป็นการ์ด training มั่งอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ผมเซอร์มากตอนนั้นอะแล้วเมื่อก่อนเนี่ย GP ผมมีไม่เยอะไงไอ้พวก GP ผมมีไม่เยอะผมใช้ทองต่อสัญญามั่งอะไรมั่งเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆอย่าใช้ทองนะทองสำคัญมากครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอย่าใช้ทองในการเปิดนักเตะหรือว่า เอามาต่อสัญญาอะไรแบบนี้ครับใช้ไอ้ทองไอ้คอยสีทองทองเนี่ย เอาไว้เปิดนักเตะไอคอนเท่านั้นนะฮะโอ้โหผู้เล่นใหม่อย่าทำแบบผมเด็ดขาดครับอันนี้เป็นประสบการณ์นะนี่ฮะแล้วเดี๋ยวผมกดให้ดูครับการที่เพื่อนๆเอานักเตะมาเป็น training เนี่ยไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเราเอาเคนไปอัปเดตให้ อย่างให้ตีโมเวเนอร์อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าเอาเคนมาอัพแล้วมันจะเต็มนะ เคนสมมุติได้ 2,000 แต่ติโมเวเนอร์ที่จริงคือมันต้องอัพแบบ มันไม่ใช่เกมแบบอื่นอ่ะมันไม่ใช่เกมแบบที่สามารถจะเอาใครไปอัพแล้วได้ค่าพลังเยอะจนแบบสามารถทำให้ไอ้ตัวนี้มันแบบค่าพลังตันแบบโอ้ยเก่งขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ คือมันมีค่าพลังกำหนดมาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเอาการ์ด Special Trainer ใส่เข้าไป ครับเอาการ์ด Special Trainer ใส่เข้าไปไม่ใช่เอานักเตะแล้วไปทำให้เป็นแบบ training นะไม่ใช่เอานักเตะมา training นะ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่แบบไม่ใช่เหมือนโปเกมอนนะที่แบบเอานักเตะมาเก็บไว้แล้วพอนั่นมันจะพัฒนาเลเวลเองไม่ใช่อันนี้ผมเคยเข้าใจผิดครับ ผมเอานักเตะไป trade โอ้ตลกมากเอานักเตะเนี่ยไปเนี่ยผมตามให้ดูเลยเนี่ยเอานักเตะไป trade เอาให้เป็นการ์ด training อ่ะเนี่ยมันได้แค่เนี่ย600นักเตะบอลทองนะเลเวล ค่าพลังเนี่ยอยู่ที่81นะอัพจนตันก็ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมลองเอาไปใส่นะเอาไปใส่ให้คนนี้เมื่อกี้คนที่ผมเอามา train เนี่ยคือค่าพลังเยอะกว่านักเตะคนนี้นะเนี่ยพอเอามา train มันก็ได้แค่1,000 เดียวอ่ะ 1,400 อย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถทำให้นักเตะคนนี้เลเวลตันได้นะมันไม่ได้แบบอัพให้คนนี้แบบโอ้ยพลัง over นะไม่ใช่ฮะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมอยากเล่าให้ฟังนะว่าโอ้โหมันเป็นประสบการณ์ที่ผมแบบขำอะขำๆแล้วกันนะ <laughs> เพื่อนๆก็คงไม่ทำกันใช่ไหมแต่ว่าผมเนี่ยแรกๆผมทำนะโอ้โหมีการเอาทองไปต่อสัญญาคิดดูดิแบบแรกๆมันจะได้ทองเยอะไงแบบทองเอาไปต่อสัญญามั่งทองเอาไป เขาเรียกว่า เอาไปซื้อโค้ดมั่งเอาไปโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างมากทองเนี่ยผมไม่สนใจเลยตอนแรกเนี่ยผมไม่ค่อยรู้ไงพอตอนหลังๆก็มาเล่นจริงๆจังๆก็รู้ครับนี่ฮะแล้วแพ็คตรงนี้ผมก็ยังเอา GP เอาทองมาเปิดนะผมคิดว่าจะได้นักเตะดีๆลงทีมมันก็ไม่ได้ดีฮะรอนักเตะ featured player ดีกว่าแบบที่มาแต่ละอาทิตย์แต่ละสัปดาห์หรือว่านักเตะ club selection ที่มาทุกวันจันทร์อะไรอย่างนี้ดีกว่าเยอะมากๆนะ โอ้โหอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมอยากเล่าให้ฟังนะโอ้โหมัน ถือว่าถามว่าโหดไหมแรกๆที่เขาแจกมาคัตแรดฟอร์ดอะ แจกมาคัตแรดฟอร์ดผมเอาไป training เฉยเลย <laughs> แล้วก็แจก iconic moment ของ ที่ผมเข้ามาเล่นใหม่ๆมันจะมาแจกไอตัว ของดิเอโก้มาราโดน่านะที่แจกเป็น iconic moment โอ้โหผมต้อง ถอนการติดตั้งแล้วก็ติดตั้งใหม่อ่ะเพื่อผมยังไม่ได้ผูก ID ไงมันก็สามารถจะทำให้นักเตะเหล่านั้นกลับมาได้อยู่ แต่ <laughs> โอ้แต่แบบปวดหัวมากเล่นแรกๆเนี่ยผมหัวร้อนเพราะว่า ผมไม่รู้ไงว่า นักเตะมันเอาไป training ได้หมดสัญนักเตะที่หมดสัญญาเนี่ยต่อยังไงผมก็ไม่รู้ไงแรกๆก็ไม่ค่อยมีใครมาแนะนำอะไรครับผมก็มารู้หลังๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆรู้บ้างครับคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยดูคลิปนี้ก็อย่าไปทำตามนะอันนี้เป็นประสบการณ์ครับโอ้โหเล่าประสบการณ์อันน่าขมขื่นนะขมขื่นมากขมขื่นและขื่นขมโอ้โห ฝ่าจะปั้นมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายาวนานครับ และคนที่จะกดเราหงรหัสขอรหัสเราเนี่ยอย่าไปให้นะ รหัสสำคัญมากๆนะถ้ารหัสให้ไปเนี่ยมันโอ้โหมีโอกาส ไม่ได้คืนสูงมากๆนะครับอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปให้ใครผมเนี่ยไม่เคยให้ใครเลยผมไม่กล้าเพราะว่าผมผูกโคนามิ ID อะไรเรียบร้อยหมดนะผมไม่เคยให้ใครแล้วผมก็ไม่เคยแบบอยากจะได้ของใครด้วยนะโอ้โห มีนะ แบบบางคนให้ไปแล้วแบบ โอ้โหสุดท้ายคิดว่าจะได้ แจก eFootball Point เยอะมั่งอะไรมั่งแต่ที่จริงไม่ใช่คือการหลอกนะหลอกลวงทั้งนั้นครับ ฟังข่าวจากช่องแอปเดย์หรือว่าจากช่องผมก็ได้ครับถ้าเป็นข่าวจริงๆเนี่ยก็จะเป็นลิงก์จากในเกมนะส่วนมากจะมีลิงก์มาในเกมอยู่แล้วครับกดเข้าไปค่อยใส่รหัสอะไรอย่างนี้ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะไม่เคยแบบมีมาโพสต์แล้วเอาใส่เข้าไปแล้วมันจะได้ไม่มีครับเอาเป็นว่าโอ้โหใครชอบการเล่าประสบการณ์แล้วก็รีวิวของ ID ผมแล้วกันนะฮะก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมลาเพื่อนๆไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ